การตัดสินวันนี้ ก็ถือว่ามี ก็ในส่วนของเรื่องการตัดสินนะครับ วันนี้ก็คือเขาไม่ได้ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของกีฬาเลยนะครับ กีฬามีกฎมีระเบียบตั้งไว้ถูกต้องแล้วก็ดีงาม แต่ว่าฝ่ายปฏิบัติไม่ว่าเป็น ซึ่งถูกควบคุมโดย สิงคโปร์นะครับเป็นเป็นประธานในกลุ่มแมตช์นี้นะครับและคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่ลูกชายเขาเป็นคนแข่งเป็นนักกีฬา นะครับ ในสิ่งที่เราได้โค้ชไทยได้ได้ประท้วงเรื่องคะแนนไม่ขึ้น ก็เงียบ เราทำล้มก็ไปคะแนนฝ่ายนู้น นะครับ เมื่อถึงเวลาก็มาจับตัดคะแนนตัดคะแนนไปตั้งสิบห้าคะแนน นะครับเหลือครั้งเดียวก็เราจะถูกไล่ออกฟาว ซึ่งมันไม่มีเหตุมีผลนะครับ เราถือว่าเป็นการตัดสินที่แย่มากนะครับ ไม่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการกีฬาปัญจศีลัตของโลกโลกมาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดังที่ท่านนายกได้พูดแล้วว่าเราประเทศไทยเนี่ยจะต้องทำหนังสือทำจดหมายถึงประธานสหพันธ์นะครับเพื่อที่จะ ปรับปรับเปลี่ยนเพื่อพัฒนากีฬานี้ดีขึ้นนะครับ ท้ายที่สุด ก็ ขอยืนยันนะครับว่าการที่ผมเนี่ยได้นำนักกีฬาออกจากสนาม เราได้นำออกจากสนามตามออกจากสนามตามระเบียบของสหพันธ์นะครับ เราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎระเบียบและดูแล้วไม่ดีไม่งามนะครับ เพื่อที่จะรักษาชื่อเสียงของประเทศชาติของเราไว้นะครับ ท้ายที่สุดก็คง ฝากถึง ครอบครัวปัญจศีลัต ที่อยู่ทางบ้านเรานะครับว่ากีฬาปัญจศีลัตนั้นเป็นกีฬาที่สง่างามนะครับ มีความสวยงาม นะครับ เป็นกีฬาที่น่า นับถือ เป็นกีฬาที่ควรจะผลักดันให้เด็กๆได้มาเล่นนะครับ เพราะเรื่องของวินัยเรื่องของความมีน้ำใจนักกีฬาทุกอย่างนะครับ อยากให้พวกเราช่วยกันจรรโลงสิ่งที่ดีงามไว้ให้กับกีฬาปัญจศีลัตในเมืองไทยเรานะครับ ผมในนามของประธานผู้ตัดสินนะครับ ขอ ยืนยันและให้คำมั่นว่าจะรักษาความยุติธรรมให้กับกีฬานี้ในบ้านเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ